และนี่ก็คือวิธีการสาธิตการยิงปืนบาซูก้า เป็นไงมั่งเพื่อน กิ้งเป็นลูกหมาเลยเสร็จ ไปพาเพื่อนไปหาหมอเร็ว จักจ้าอยู่วันเนี่ย และนี่ก็คือการโดดลงจากรถฮัมวี่เมื่อรถตกลม
อุ๊ยแม่ร่วง อุ๊ยแม่ร่วง
และนี่ก็คือการบรรจุกระสุนปืนข้อหกสิบ พร้อมนะ โอเค ใส่มาเลยนี่ ระวังนะเพื่อนของแรงนะ ใส่มาเลยเพื่อน กูคนจับอยู่เมื่อยนี่ จะใส่แล้วนะ โอ้โห ข้างหน้ากูเลย วิ่งดิครับ รออะไรอะ โบราณว่าโลภมากมักจะลาภหาย อุ๊ยสไนทองใครหล่น มาเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นความมันไปกับ X-Shot